เมื่อนึกถึงบัตรเติมเงินเกม ซื้อเกมแท้ ราคาถูกทั้ง Steam Overwatch บ Battle ดอทเน็ต เติมเงิน PlayStation และซื้อ ไอ ดี แท้ Minecraft ราคาสุดคุ้ม ซื้อง่ายได้โค้ดทันที เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ จี จี คีย์ สโตร์ ดอท คอม
โอเค draft เกมที่สองเริ่มแล้วนะครับ IG.V ได้แบนแรก
Dire team ban.
เคปีเนี่ยจะถนัด offlane สายฟาร์มนะฮะ อย่างแบดดอน อย่างแมกนัสเมื่อกี้ครับ แต่จะไม่ถนัดพวก offlane สายทำเกมอย่างแบทไรเดอร์อย่างเงี้ย
Ten seconds remaining. Dire team pick.
แล้วก็แบนที่สองนะครับ Newbee แบนแมกนัสไปเองเลย เพราะว่าเป็น first pick ของทาง IG.V ถ้าไม่แบนเนี่ย
Radiant team pick.
บางทีเขาจะจับไปเล่นได้ก่อนนะ ก็เลยต้องแบนไปก่อน IG.V นะครับ เลือก Monkey King มาก่อนเลยนะครับ เพราะว่าหลุดแบนไปนะ ฮีโร่ตัวนี้เลือกกันเยอะเหลือเกิน Newbee เลือกตัวแรกมาเป็น Centaur Warrunner เลือกเซนทอร์มานี่กะไฟแน่นอนนะ
Radiant team pick.
แล้วก็ support ของ Newbee มาเป็น Warlock นะครับผม Centaur Warrunner กับ Warlock เนี่ยบอกเยอะเลยนะว่าจะเป็น line-up ที่เน้นเน้น fight แล้วแหละ pick ที่สองมาเป็น Crystal Maiden นะครับก็ยังไม่รู้มากนะว่าแผนคืออะไร
Radiant team ban.
แต่ว่าก็เป็น safe pick ที่ดีนะครับ Crystal Maiden แล้วก็มาที่แบนของทาง Newbee
Ten seconds remaining.
อาจจะอยากแบนฮีโร่ตัวหลักๆที่พลิ้วๆเหมือนเกมเมื่อกี้หรือ เปล่า
Five seconds remaining.
ก็เนี่ยครับเทคนิคการ draft นะก็คือพยายามถ้ารู้ข้อมูลฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะดีมาก แต่ถ้าไม่รู้เนี่ยก็คือแบนตัวที่หนึ่งคือตัวที่เราไม่อยากไม่อยากเจอนะ แล้วก็ตัวที่มันดีใน meta นั้นที่มันยังไม่ออกมา ในกรณีที่ไม่รู้ข้อมูลเลยนะ IG.V นะครับ แบน Weaver ไปแล้วนะครับ
Radiant team ban.
แบนฮีโร่ที่ตัวเองเล่นไปเมื่อเกมก่อนหน้านี้
Five seconds remaining.
เมื่อกี้ทาง Dogfight จับ Earth Spirit มาเกมนี้นะครับ เป็น Newbee แย่งมานะครับ แล้วก็แน่นอนว่าเป็นกากะแน่นอนนะเล่น
Reserve time.
Earth Spirit นะ Terrorblade โดนแบนไปแล้ว Newbee อาจจะคาดว่าไม่อยากจะโดนดันนะ คือ Newbee ไม่ถนัดเล่นกับ Illusion หรือไม่ถนัดเล่นกับพวกแนวแนวดันป้อมอะแนวแนว โอ จี อย่างเงี้ยนะ Slark นะครับเลือกมาแล้วนะครับ
Radiant team pick.
เป็นตัวที่สามของทาง IG.V เลือกเร็วไปหรือเปล่ากับฮีโร่ที่แก้ทางได้ง่ายอย่าง Slark Centaur สู้ยากเพราะว่าก่อนที่เซนทอร์จะ stun เนี่ย สลาร์กด
Ten seconds remaining.
Dark Pact อ่ะมักจะกดทันนะ แล้วยิ่งเซนทอร์ยืนให้ Slark อัดนานแค่ไหน ส ลาร์ก็ดูด
Five seconds remaining.
ดูด stat ไปเยอะเท่านั้น แล้วก็ pick ที่สี่ของทาง Newbee นะครับ เป็น Shadow Fiend นะครับ โดย เอส ซี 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 แน่นอนเลย แล้วก็ pick ที่สี่ของทาง IG.V เป็น Lina นะครับ ก็ combo กับทาง Monkey King เหมือนเดิมนะ อันนี้เซตเดิมเลย ลี น่า Monkey King Crystal Maiden เนี่ยสามตัวนี้เห็นด้วยกันบ่อยสุดๆ
Ten seconds remaining.
แล้ว ก็แน่นอนตั้งใจเลือกมาคุมเลนกับ
Five seconds remaining.
Shadow Fiend แน่นอน เพราะว่าถ้า Shadow Fiend โดนกดในเลนเนี่ยจะเล่นลำบาก
Reserve time.
การที่ IG.V เลือก Lina มาแบบนี้แปลว่า support ของทาง Newbee เนี่ยต้องเดินมาช่วย mid เยอะหน่อยแล้วล่ะฮีโร่ที่ขาดอยู่เป็น carry นะครับ carry ที่น่าสนใจก็คือเอ่อ Lifestealer แบนไปแล้ว Juggernaut แบนไปแล้ว Slark เลือกไปแล้ว Ursa Ursa ยังไม่ได้เลือกนะ Ursa Warrior ก็น่าสนใจนะ
Five seconds remaining.
ที่ที่จะแบนตรงนี้นะ เพราะว่าทาง Newbee เนี่ยเอาเป็น Ursa จริงๆนะ เพราะทาง Newbee เนี่ย
Dire team pick.
อยากได้ฮีโร่เน้น fight แบบนี้แน่นอน Last pick ของ ทาง ไอ จีวี
Radiant team pick.
นะครับเป็น Tidehunter โอ้ว้าวไม่เห็นฮีโร่ตัวนี้นานแล้วนะ สำหรับผม เดาว่าน่าจะเป็น carry สไตล์
Ten seconds remaining.
Ursa นี่แหละ อาจจะเป็น พี เอ นะ พี เอ แล้วก็
Timbersaw.
เป็น Timbersaw เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นเมื่อกี้ผมเห็นมีคนพูด เป็น last pick แบบค่อนข้างเซอร์ไพรส์ทั้งสองทีมนะ ทั้ง Tidehunter แล้วก็ทั้ง Timbersaw เลย เพราะว่าไม่ได้คาดคิดสองตัวนี้เลย ก็ทาง ไอ จี วี นะครับ เลือก Tidehunter มา offlane แบบนี้คือความหวังน่าจะอยู่ที่ Slark ค่อนข้างเยอะ เลย
Ten seconds remaining.
ความหวังอยู่ที่ Slark เยอะมาก เพราะว่าทั้งตัว mid ตัว offlane ของทาง ไอ จี วี เนี่ยเป็นตัว ทำเกม
Five seconds remaining.
แทบทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็ทาง Newbee เนี่ยเลือก Timbersaw มาเป็น pick สุดท้ายเนี่ย อาจจะเป็นแก้ทาง Monkey King เป็นหลักหรือเปล่า เพราะว่า Timbersaw เนี่ยค่อนข้างสู้ Slark ยากนะ แล้วก็แพ้ทางลีน่าด้วย Timbersaw เจอลีน่าเนี่ย damage เน้นเวทมนต์เนี่ย Timbersaw จะไปไม่ค่อยไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะ แต่ถ้าช่วงท้ายเกมเนี่ยพอ Timbersaw ได้เลือดเยอะๆมาแล้วเนี่ยลีน่าก็จะสู้ยากเหมือนกัน ไอ จี วี เหมือนจะแบบอยากจะเน้น fight แต่ก็ไม่เชิงซะทีเดียวอะ เริ่มต้นกันแล้วนะครับกับแมตช์ที่สองแมตช์สุดท้ายของวันนี้นะครับ Newbee versus ไอจี
Prepare for battle.
วี ก็ตอนนี้ส่ง Centaur Warrunner มา safe lane นะครับ แล้วก็ Timbersaw ไป offlane แทนนะ ก็แล้วก็ทาง ไอ จี วี เปลี่ยนเลนเหมือนกันนะ เอา Slark ลงมาข้างล่าง พอ Slark เห็นว่าเจอเลนสามปุ๊บ warp ไปเลนบนทันทีเลยนะ แล้วก็แน่นอนทางอินจูไลก็คงจะต้อง warp กลับไป ไอ จี วี เลือกที่จะเปลี่ยนเลนอย่างเร็วเลยนะ พอเห็นการสลับเลนของทาง Newbee ก็เรียกได้ว่าปรับตามกันอย่างเร็ว เสียใบ warp กันไปคนละตัวสองตัว Monkey King support ก็ต้อง warp ตามไปด้วยนะ ก็ Newbee นะครับ ได้แต้มแรกไปสำหรับการจัดเลนนะ สับขาหลอก ไอ จี วี จนเขาต้อง warp สลับตามมานะ Monkey King นะครับ แปลงร่างเป็น courier เดินมาอยู่หลังป้อม ป้อมไม่ตีนะเนี่ยคือความโกงอีกอย่างของ Monkey King นะ แล้วก็เอาร่างกลับมาอัดกับเซนทอร์ Slark ล็อกมาแต่เซนทอร์ค่อนข้างถึกอยู่พอสมควร รอดไปนะครับ เคปิยังไม่ตายนะ เอาละครับ กากะ invis มาจังหวะนี้เดินเข้ามาข้างหลังสกตะมีคิวแน่นอนนะ อัดหนึ่งทีแล้วก็กลิ้งหินใส่ มีเตะหินไหมไม่มีนะ แต่ว่าได้ค่าไปจากการอัดของ เอส ซี ซี แล้วก็ Shadow Race ปิดท้าย First Blood ไปนะครับ แล้วก็เซนทอร์นะสลับตามมาส่ง Timbersaw ไปล่างแทน เรียกได้ว่าไม่อยากให้ Slark ได้ฟาร์มกันเลยทีเดียว เอส ซี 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 นะครับ มี Raindrop นะครับ มาช่วยบล็อก damage จากลีน่าให้ยืนสู้ได้นะ แล้วก็อาจไปถึง Shadow Race แต่ว่าเลือดเหลือนิดเดียวถ้าเมเดนไม่มาแข่งนี่ น่าจะตายไปแล้วนะลีน่า แล้วก็ตอนนี้นะครับ เมเดนยืนอยู่กดโนวามาทีนึง มี Observer Ward มาปักลึกถึงข้างในนี้เลยนะครับ แล้วก็ Earth Spirit นะครับ warp มากลางคาดว่าน่าจะมาตามล่าหา kill เมเดนกับมังกี้คิงเข้ามาลึกมากเลยอะ เมเดน slow มังกี้คิงกระโดดลงมาเคปิกาจะ stun แต่ว่ามันไม่ทันอะ มันโดน root ก่อนขัดจังหวะ เอาละครับ Earth Spirit กลิ้งมาแล้วก็เตะหินมา Shadow Race จัดสองทีหรือไม่ จัดแค่ทีเดียวก็ตายแล้วนะ เอาละครับเมเดนเดินอ้อมหลังมากด slow ตามด้วยทุบของมังกี้คิงแล้วก็ล็อก stun โอ้โห disable เยอะเหลือเกินตามด้วย Laguna Blade จบเกม
It's not the heat.
โอ้โหเลเวลเพิ่งหกเลยนะเนี่ย อัพมาแล้วกดเลยอ่ะ ก็เป็นการเดินเกมของ support นะครับ ที่เดินมา gank ตอนที่ลีน่าเลเวลหกพอดี ก็เป็นบทเรียนที่เอาไปใช้ใน Public Game ได้นะครับ เวลาคุณเล่น support แล้วคุณจะไป gank อ่ะ ก็ไป gank ในจังหวะที่ตัวตัวหลักคุณอ่ะมี skill หรือมี timing ที่เขามี damage พอดีนะ อย่างเนี้ยถ้าสมมติลีน่า mid อ่ะก็ gank ตอนที่ลีน่าเลเวลหก Tidehunter ตอนนี้ไล่ฆ่าเซนทอร์เลือดน้อยมากเลย Tidehunter กับมังกี้คิง เซนทอร์หลบเข้าป่าแล้ว warp แต่ว่าไม่รอดนะครับ โดน Anchor Smash ตบสมอใส่หัว
Radiant's
ปาปาราซี่เล่นได้ดีมากเลยนะเกมนี้นะ
Radiant structures are fortified.
ขนาดโดนแบบ โยกฮีโร่ใส่ตลอด แต่ว่ารักษาการฟาร์มได้อย่างดีมากๆเลย ก็สำหรับใครที่ชอบเล่นสลากในเกมนะ อยากให้ดูเป็น ตัวอย่างนะ
Radiant's bottom tower is under attack.
สลากจริงๆมัน carry ที่แบบหลายคนเน้นเป็นเล่นเป็นเน้น kill อะแต่จริงสลากควรจะเน้นฟาร์มมากกว่านะ แล้วก็ Shadow Fiend เดินเข้ามาข้างหลังด้วย rune invis นะครับ จังหวะนี้มี kill แน่นอนนะ Earth Spirit เตรียมตัวแล้ว แล้วก็เตะหินไปแต่วืดไปนะครับ แล้วก็เมเดนโดน Shadow Race ตายไปได้ตัวเดียวได้ตัวเดียวนะ แล้วก็เลนล่างนะครับ พอมังกี้คิงเห็นว่าเขาอยู่ บนก็เข้าทันที
Dire's top tower is under attack.
แล้วก็วอลล็อกตอนนี้ตกที่นั่งลำบากแล้ว แต่ว่ามีตัว warp ซ้อนมาสองตัว โอ้โหอินจูไลเดินถอยทันทีเลย แล้วเลนบนก็ตามจะสลับกันสู้ ทำไมเนี่ยฮะสองเลนเนี่ย
Burns, doesn't it?
<laughs> เมื่อกี้ไม่มีอะไรนะ แล้วก็ลีน่านะครับ stun ทิมเมอร์ซอมาสลับกดจับต่อเรียบร้อย damage เยอะมากจากเวทมนต์นะด้วย Dark Pact แล้ว ก็
Slark had his way with you.
skill ทุกประการ แล้วก็เลนล่างนะวอลล็อกตายไปอีกคนด้วย แล้วก็ Earth Spirit นะครับ stun กลับไปตรงวันนี้ตกที่นั่งลำบากแล้ว กลิ้งขึ้นไปโอ้โหแต่ว่าโดนคีป่าตกตาย ถือว่าดีนะได้ deny ตัวเองนะ Tidehunter โดน Shadow Raze ตายไปนะ
Radiant's bottom tower is under attack.
ลีน่าพยายามจะทำ damage แต่ว่ามันจะลึกไปหรือเปล่าโอ้โหแต่วิ่งเร็วมากเลยติด rune อยู่ Timbersaw อยากได้ Maiden ล็อกแต่ว่ามันสั้นเหลือเกิน Timber Chain
Tower is under attack.
Maiden โดน slow ไปแล้วเผา Warlock เรียบร้อยนะ แล้วก็ Slark โดนไล่อัดอยู่ตรงนี้
Fallen.
ยังรอดอยู่นะครับสลา
Radiant's middle tower is under attack.
แล้วก็ Shadow Fiend นะเล่นเน้นฟาร์มเหมือนกันแล้วก็เซนทอร์กด Stampede ตอนนี้มีอะไรหรือเปล่า Tidehunter ulti โดนสองตัวแล้วก็เรียบร้อยเลยเซนทอร์หายไปเลย Shadow Fiend พยายามทำ damage ใส่ Tidehunter ไล่อัดอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีได้แล้ว โอ้ damage เยอะมากนะครับ Shadow Fiend จังหวะนี้นะ Monkey King มาแต่มาช้าไปหรือเปล่าเพื่อนหายหมดแล้วเนี่ย แล้วก็เรียบร้อยนะครับ Slark กับลีน่าตามมาจังหวะหลังเข้าได้ดีมากเลย แต่ว่า Shadow Fiend ไม่ยอมตายนะแล้วเอาลีน่าลงมาได้อีกตัวหนึ่ง โอ้โห
You don't get to win.
เอส ซี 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 นะครับเมื่อกี้ไม่ยอมตายจริงๆนะ บอกขอฉันอัดก่อนเถอะขอฉันทำ damage ก่อนเถอะ แล้วก็ Monkey King นะครับเจอ Warlock อยู่ในป่า stun ไปครับ อัดสองทีสามทีเพื่อนไม่มาเลยอัดอยู่คนเดียวกระโดดหนีดีกว่า อ่า Monkey King ทิ้งไทเตอร์เอาโดนคู่ทั้งทั้งงั้นนะ Warlock ลง golem Timbersaw ปั่นเรียบร้อยหายไปเลย โอ้โหนัดกันไม่ดีนะโอ้โห Slark ต้องรีบฟาร์มมากๆเลยนะครับเกมนี้เพราะว่าเขาขึ้นบ้านเร็วแน่ถ้าได้ item ช้าเนี่ยจะสู้ไม่ได้เลย แล้วก็ทางนี้ smoke มารับเจอ Tidehunter เจอกับ Timbersaw กด slow ไว้ Monkey King stun ตามมาตามด้วย Earth Spirit หินเวทไปนิดเดียว Slark กดจับได้ Timbersaw mana หมดนะโอ้โห ทาง Newbee นะครับ smoke มากิ้งเข้าไปหา Monkey King Centaur stun มาต่อตามด้วย damage มากมายเรียบร้อยนะครับโอ้โห ก็เป็นการใช้ smoke ที่เกือบคุ้มนะจริงเขาบอกว่าถ้า Smoke of Deceit เนี่ย มันควรจะได้ kill มากกว่านี้นะมากกว่าได้ support แค่ตัวเดียว แต่ว่ามี feature ใหม่ก็คือเวลาใบ้เนี่ยมันจะโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ Shadow Fiend นะครับอินวอลมันจะ ulti แต่ว่าโดน stun จาก Monkey King ด็อกไฟนะ stun หยุด Requiem ไว้ก่อนนะเมื่อกี้ไม่งั้นมีเรื่องแน่ถ้า Requiem ออก โหด็อกไฟเล่นดีมากเลยตั้งแต่ Earth Spirit เกมที่แล้วนะลง skill แต่ละจังหวะนี่แบบ มีเฮตลอดเลยอะ โอเค Slark นะครับ
Tower is under attack.
แต่ผมว่าจะไม่ถนัด carry ที่สาย fight อะพวกแบบเออร์ซ่า พี เอ อะไรเงี้ยนะ Slark ครับเสร็จแล้ว Warlock โดน stun จาก Monkey King มา Timbersaw อยาก fight Shadow Fiend จะอัด Slark แต่ว่า Slark กระโดดหนีไปก่อนนะ Centaur Stampede มาแล้ว blink มา stun Tidehunter นะครับ Earth Spirit กิ้งเข้ามา Monkey King เปิด ulti ดักเอาไว้ Maiden โดนฆ่าหมกป่า โอ้โห Timbersaw ต้องวิ่งหนีแล้วจังหวะนี้ Slark กับ บี เค บี ตามมาอัดหนึ่งทีสองทียังถึงอยู่แต่ Monkey King stun อีกแล้วโอ้โหไอ้ Monkey King นี่ จะ stun ถูกจังหวะไปไหนเนี่ย แล้วก็มาไทเตอร์ blink มาลาเวทโอ้โหสลางตามมาอัดตามด้วย stun เมื่อกี้คิง combo กับลาเวท support สองตัวตายไปเลยนะเจอไทฮันเตอร์ stun ตามด้วยมังกี้คิง ยืนนิ่งๆไปเลย โอ้โหเมื่อกี้คิงทุกทุกจังหวะอีกแล้ว oh my god
Tower is under attack.
แล้วก็โดนลุมอัดลากูน่าเบตแต่ว่า deny ตัวเองทันโอ้โหยูนายนะก่อนนะ มังกี้คิงนะครับ stun เซนทออีกแล้วนะมังกี้คิงนะโอ้โห วอลล็อกลงโกเลมโดนสามตัวแต่ว่าเพื่อนไม่เข้าแล้วชนะฟรีไม่อยู่ ให้ดู talent ลีน่านะครับตอนนี้โดนสลับ talent ลบเวลาเกิดมาเป็นเลเวลสิบห้าแทน ไทเตอร์นะครับ ulti มาแล้วชาโนฟีนโดน stun ต่อจากลีน่าเรียบร้อยแล้วคุณน่าเบลดปิดเกม เออสปิริตตอนนี้โอ้โหมังกี้คิง stun โดนสามตัว oh my god ยืนนิ่งไปเลยอ่ะเมื่อกี้ทั้งทีม Newbee ยืนนิ่งไปเลยอ่ะ สลากตามมาจับวอลล็อกต่อโดนเซนทอร์ stun เอาไว้ตายหรือไม่เนี่ยมี Aegis ตายก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่ามี Shadow Dance นะครับรอดมาได้ โอเค เออสปิริตนะครับใบลีน่ามาจังหวะนี้แต่ว่ากด Shadow Blade หนีออกไป ทางแพนเตอร์ยืนตบบาแหละ ปาราซี่เดินมาซิลเวอร์เอทใส่ทิมเบอร์ซอร์จังหวะนี้เกราะไม่ขึ้นนะหายไปเลย โดนแก้ทางนะครับทิมเบอร์ซอร์แล้วก็ซีซีเก็บลีน่าไปได้แต่เกิดเร็วสุดๆจากบลาสโตนนะครับ ชาโนฟีนจะกด ulti แต่โดนสลางมีคอน stun stun เอาไว้ ulti ไม่ออก แล้วก็เข้าบ้านได้อย่างปลอดภัยนะครับ โอ้โหอัดวอลล็อกสามที่ตายเอเซนชิพตอนนี้สี่สิบห้า stack นะตอนนี้มีบวกร้อยกว่าเอจินะดูดูเอจิเขาดิ Newbee จี จี ไปแล้วนะครับเกมนี้โอ้โห
Radiant's middle barracks have fallen.
Newbee เฟสแล้วก็เงียบเลยนะเกมเงียบมากเลยอะ
Dire victory!
กลับมาที่เกมนะโหมันสุดๆเลยอะมังกี้คิงเล่นดีมากจริงๆนะเกมนี้นะแบบผมให้เป็น เอ็ม วี พี เลยเห็นจังหวะ stun แต่ละจังหวะนี่ มันขัดใจตลอดอะถ้าผมเป็น Newbee นะผมจะรู้สึกขัดใจกับมังกี้คิงอย่างแรงเลยอะ แล้วก็ เป็นเกมที่มันพอสมควรนะเกมนี้ก็จะสังเกตได้ว่า ทาง IG.V นะจบเกม ยี่สิบแปด นาทีเองนะโห คือ Newbee จริงๆเลือกตัวมาเนี่ยช่วงกลางเกมเขาค่อนข้างโอเคนะเพียงแต่ว่า ปัญหาคือฟาร์มอ่ะคือเขาได้ฟาร์มค่อนข้างน้อย เลยแหละทิมเบอร์ซอกับกับเซนทอร์เนี่ยฟาร์มน้อยมากเลยเทียบกับปกตินะ สาเหตุหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าทิมเบอร์ซอร์เนี่ยไม่รู้ว่าเรื่องมันเพราะอะไรเหมือนกันอันนี้เดาไม่ถูก เพราะว่าแพ้ทางหลายอย่างนะแพ้ทางลีน่าด้วยนะ แล้วก็ไม่ใช่ฮีโร่ถนัดของยูนายนะ เมื่อไหร่จะแจกเซตครับ แจกดีไหมอ่ะ
Remaining.
ถ้าใครทาย last pick ถูก เอาเซต Legion Commander ไปเลย ดีไหม เอา last pick ของของของใครอ่ะ เอาไม่รู้แต่เอาเป็นทีมสุดท้ายอ่ะ โอเคตามนั้น คือผมมีเซต Legion Commander อยู่เซตหนึ่งนะ เป็นเซตจาก เหมือนกับเป็นมีลูกเพจนี่แหละ ให้มา ก็เดี๋ยวพิมพ์มาได้เลยนะ เริ่มพิมพ์กันมาได้เลย แล้วก็ใครที่
Radiant team pick.
ทาย last pick ถูกนะ เอาเป็น pick สุดท้ายอ่ะ ผมไม่แน่ใจอาจจะเป็น IG.V ก็เอาไปเลย ให้เลย แอดเริ่มเป็นนักวิเคราะห์มากกว่านักเล่นตอนไหน ก็ตอนที่เริ่มมาทำลาก่อยนี่แหละ
Dire team pick.
แต่คือก่อนหน้าเนี่ยก่อนหน้ามาทำลาก่อยผมก็คือ เป็นพวกหาข้อมูลเยอะอยู่แล้วไง มันก็เลยมีข้อมูลในหัวมันพร้อมที่จะวิเคราะห์นะสำหรับผม เดาว่าน่าจะเป็น
Ten seconds remaining.
carry สไตล์เออร์ซ่านี่แหละ อาจจะเป็น พี เอ นะ พี เอ แล้วก็
Timbersaw.
เป็น Timbersaw เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นเมื่อกี้ผมเห็นมีคนพูด เนี่ยคุณมีเรามีผู้ชนะแล้วนะครับ มี Timbersaw จริงๆนะ โอ้โห คุณแฟรงกี้นะครับ คุณแฟรงกี้ติดต่อมารับรางวัลด้วยนะ Timbersaw นะครับ เป็น last pick ของทาง Newbee นะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ลาก่อย Dota ทูก็ขอลาไปก่อนนะครับ ติดตามคลิปใหม่ๆได้ใน YouTube เหมือนเช่นเดิม แล้วก็ติดตามตารางพากย์ได้ใน ยู เอ้ย ได้ใน Facebook นะครับ ว่าถ้าจะพากย์คู่ไหน ทัวร์นาเมนต์ไหนก็จะโพสต์ลง Facebook ทุกครั้งนะ ก็ครั้งหน้าน่าจะเป็นช่วง Kiev Major เลยข้ามไปช่วงสิ้นเดือนเลย ก็รอดูกันได้แน่นอน พบกันแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อย Dota ทู พูดเร็วมาก ลาก่อย Dota ทู นะครับ ก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ